สวัสดีครับ จากช่องช.ช้างมิวสิค official ครับ กับ EP นี่ EP ที่ตอนดึกๆตอนดึกจากหลังจากซูซี่เรียบร้อยแล้วเช็คอหย่างเรียบร้อยแล้วก็มาอูพิพัฒน์จัดให้อูช่างแอร์ครับ เพื่อสิมาเอารถโฟล์คลิฟต์ดันตู้หมุนครับ ดันตู้หมุนขึ้นแล้วก็ที่ได้เอาเหล็กคาดเหล็กตัวนี้ตัวยึดเนี่ยตัวที่ดึงสเตย์นะเชื่อมใส่หม่องเก่าถ้าบ่เอามาเฮ็ดนี่ก็คือบ่มีแนวยกครับบ่มีแนวยกตู้ก็เลยต้องได้เอามาหาช่างแอร์คือเก่านี่ครับ อู่พิพัฒน์จัดให้ครับนี่หม่องที่เพิ่นเอาตู้ขึ้นให้นั่นล่ะอันนี้ครับก็สิได้ก็เช็คเสียงแหลมยึดเรียบร้อยแล้วที่มันหลุดก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็บัดนี้ก็สิได้มายึดสเตย์นี่ครับพี่น้อง
เอาไปอีกแล้วครับเอากล้องอีกแล้ว
มายึดสเตย์นี่ครับตัวยึดที่ต้องยึดจังซี่ทางนี้ก็ยึดด้วยกันครับมันจังอีอยู่ถ้าซั่นบ่อยู่นี่ห้อยเกียร์ออกพี่น้องห้อยเกียร์ออก
คนมาหลายครับ
ช่างเอกเป็นคนบัดจีดีๆได้อย่าให้มันหลุดนะ
กาวเสียไว้
แล้วกาวกาสร้างหยอดไว้ดีๆโอ้ขายดิบขายดีครับขายดิบขายดีขายอะไรรถเกี่ยวครับบูพิพัฒน์จัดให้ครับอยู่บ้านลีอยู่บ้านลีครับนี่ขายฮอตยามคืนครับอะไรว้ายร้านอื่นเขาปิดแต่ร้านเราเนี่ยเปิดฮอตตี 1ตี 2พุ่นแล้วครับนะผู้ใดท่านใดรถเกี่ยวห้างแถวแถวนี้อยากได้อะไรก็มาอู่พิพัฒน์จัดให้ครับนี่อะไรรถเกี่ยวมีทุกอย่างครับพี่น้องเพิ่นพากันขายของฮอดยามมื้อคืนยังวะปันเซเว่นวะห้างปิด4 ทุ่มจังบ่ห้างแม่ห้างปิด4 ทุ่มแต่อันนี้บ่อันนี้ปิดตีใด
พี่ปิดตีไหนไม่ใช่ช้างเราไลฟ์สดอยู่เนี่ย
ตี 5:60เด้ว้าดเปิดฮอดตี 5:60พี่น้องเบิ่งจ้ะมีทุกอย่างเลยจ้ะมีดโกนนี้วะ
มีครับมีครับ
มีดโกนอยู่หม่องใดช่องใด
มีครับทั้งหน้าครับมีส่วน
อันนี้เด้อีหยังเนี่ย
อันนี้สเตอร์มันครับสเตอร์อยู่กับไอ้ตัวข้างฝา
สิ โอ้มีแบบพี่น้องอันน้อยๆเล็กๆน้อยๆมีเบิดโอ้เข้าท่าเข้าท่าอันนี้น็อตเนี่ย
อันนั้นน็อต
ไอ้น็อตเนี่ยอันใดอันหวานบ่หวานเนี่ยมาชิมเบิ่งครับเนี่ย
จิ้มได้ครับ
ชิมได้
น็อตกิโล
แม่น อันนี้น็อตครับอันนี้น็อตอันนี้กิโล
แม่น
เออเจ้าก็ว่าถูกเนาะ
ครับมันอยู่ข้างกัน
เอออันนี้น็อต นี่น็อต นี่กิโลเออแม่นแท้ว่ะบ่เถียงบ่เถียงบ่เถียง
อย่าอยู่ใกล้เลยนะ
เนี่ยเอาเดี๋ยววินโอ
ทั้งเจ้า เป็นค้วามดัน
ผมว่าแล้วว่าผมย่างมาผมวินม่องๆวะ
วินได้เลยนะ อย่าอยู่ใกล้เลยนะ
โอ้บ่ได้แท้วินบ่ได้อะ
วินอยู่ใกล้บ่ได้เลยนะ
อยู่ใกล้วิน โอ้อยู่ใกล้วิน โอ้สร้างเอียเนี่ยเราก็สร้างหาเฮ็ดจักหลอกจักแหลกเนาะจักอีหยังบ่เนี่ยบ่รู้นำดอก
อันนี้ประกับอันรถเจ้าประกับลูกตาล
โอ้ คักอีหลีคักอีหลีด้วย นี่คือคักอีหลีว่ะ
ถ้าไปแต่ว่าเถอะครับต้องย่างน้ำนะล้อน้ำ
อ่ะเขาเอิ้นล้อน้ำติ
กลมๆเหลืองๆล้อน้ำ
เออแม่นแท้วะ
ถ้าไปเข้าป้าเขายังไม่ถึง
เดี๋ยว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 มื้อใดผมสิไปทางไกลเด้อผมสิบ่ใช้ GPS เลย
เจ้าเอานี่ขึ้นหน้ารถไปเลยนะ
แม่นผมสิเอาอันนี้ขึ้นหน้ารถ
เนี่ยอันเหลืองๆเนี่ยล้อน้ำนะ
เนาะ
กับผาไปถึงว่า
เออแม่นแท้วะเดี๋ยวเอา
ลุยตมนี่ไปถึงมองเบิดนะถ้าลุยตมนี่ยัง
โอ้มันสิไปขลงตมอีกแล้ว ยากอีกนี่เขาเอิ้นล้อน้ำซั่นพี่น้องนี่ล้อน้ำซั่น โอ้คักกว่า GPS ครับ คึกคักคึกคักครับพี่น้อง เพื่อ กินข้าวกินน้ำนี่แล้วก็มาเฮ็ดก็สิได้เอาให้เพิ่นเอารถฟ้าวไป บ้านแพงครับไปบ้านแพงมื้ออื่นเช้าก็สิได้ เอาของขึ้นแม่นบ่ ไม่ใช่
ครับผม
เดี๋ยวเครื่องดนตรีเอาหยังขึ้นก็สิได้ ฟ้าวไปเช็คซาวด์ด้วยสิได้ไปก่อน เวลาด้วยมันแห่มันเล่น3เล่น4โมงเช้าแม่นหรือ
แม่นครับ
เล่น4โมงเช้าพวกเจ้าก็ต้องไปฮอดพุ่นประมาณ
ไอ
2โมงอ่ะ
9 โมง
อาจารย์สร้างเพิ่มตำแหน่งให้พ่อบ้านนะครับ พี่น้อง ร้อยเท่าไหร่อาจารย์
101ตำแหน่งแล้ว
101ตำแหน่งแล้ว
เออตอนนั้น อันตอนนั้น
อยู่สาวหน่อย100ตำแหน่ง
100ตำแหน่ง
ครับ
บัดนี้ให้101ตำแหน่ง
ครับผมจะยากสมหมายไหมเด้อพ่อบ้านสมหมายไหมนะครับ
101ตำแหน่ง
101ตำแหน่งครับ
แม่น
สุดถึง500มื้อใดจังสิเศร้ามันบ่
ว่าถึง500เมื่อใดจักอีเซาว่าซั่นว่า เออ
แต่ถึงว่าไอ้500มื้อใดจังสิเศร้า
เออเอาเนาะหัวมันเท่าที่หลังแล้วงานแล้วกินข้าวอิ่มแล้วเช้ามีแฮงแล้วก็
ลุยต่อ
ลุยต่ออีกด้วยที่ได้แล้วอีได้ทั่วด้วย เออ
ไอ้พ่อบ้านเร่งเลย
เฮ็ดหยังเราเฮ็ดหยังน่ะเราเฮ็ดหยัง
ติดตัวนั้นนะ
อันออกแล้วจ้ะ บ่อันนั้นไหม
ออกเบิดแล้วครับ
แผงถึงอ่ะออกแล้ว
ครับแมนปึ๊กเลย
เอาคือไว้แท้
หลีกทางฉากนะครับอันนี้ว่าเป็นฉากหมอลำนะอันนี้ฉากรถเกี่ยว
โอ้ฉากฉากฉากเอา
ครับอันนี้ฉากรถเกี่ยวหรือว่าเป็นฉากหมอลำ
เออพุ่นน่ะ
หลีกแน่หลีกเนี่ย
ฉากอีหลีด้วย นะครับ พ่อบ้านสมหมายน้อย เปลี่ยนเป็น ตำแหน่งมาขันน็อตแล้วบัดเนี้ย ขันดีๆนะอย่าให้มันหลุดเด้อ โอ้บ่ได้ลืมเก็บสายตรงนี้เนาะ สายลำโพงเนาะเฝ้า กำเดี๋ยวค่อยเก็บไหมเดี๋ยวเขาค่อยเก็บไหมก็เดี๋ยวเอาเท่ามันท้ายไปหัดเอาตอกฝรั่งไปหัดดีๆ
สายขังเข้านี่บ่
แม่นสายขามเขาเบิ่นเดี๋ยวเขาไปเก็บดีๆ โอ้ บรรยากาศครับบรรยากาศ ขณะนี้ ก็ดึกเติบครับ
เออก็รอนเลิกไงทำไม
อันใดวะอันหนึ่งอันสองอันสามเขาเขียนไว้อยุ่นวะ
เขียนไว้อยู่แต่บ่รู้
พักกันมั่งกับเปิ้งบ้างเปิ้งบ้างรถแล้วมั่งมึกหวานเนี่ย บ่รู้แล้วบ่ได้มากไว้เลยแล้วอันใดอยู่ใส่ จับให้เอา มันเบิดหรือน็อตหยังบ่ มันบ่ถึงจ้ะ เอ้า
มันก็มีสันปานนั้น
แม่นบ่ น็อตเก่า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 อยู่บ้านยายเตี่ยมติ ไปถอดอยู่พุ่นบ่ได้เอาขึ้นรถมานำ
เดี๋ยว เอาของขึ้นเพื่อนก็จะหา
เอาน็อตธรรมดาก็ได้ด้วยช่างแก น็อตบ่แม่นปลายสว่านแม่น็อตธรรมดาเฮาเนี่ยน็อตเจียวปล่อยเฮานี่แหม
เอายิงอย่าง
ยิงอันนั่นนะยิงฝาไหม
เขียนคิวเพลงไหม
โอ้อันป้ายนั่นน่ะจ้ะ โอ้ป้ายเอา น็อตบ้านเรามีอยู่มีหลายอยู่น็อตอ่ะ
เอาเบอร์21พอบ่
อันไหนเบอร์21
น็อตเหรอ
ยาวอ่ะ
ครับบ่ยาวอันน็อตใส่กุญแจเบอร์21กัน
เอาเจ้าก็ได้เอานั่นก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาให้ เออแยงไฟให้ไหนไหม
งกก็ว่ามืดละค่อยมาแยงไฟให้เนี่ย เอ้บ่รู้เรื่องอีหลีบ่เลย
ถ่ายเป็น พี่บ้าพี่บอไป ถ่ายกอง
นี่ครับ เดี๋ยวรถโฟกลิฟต์นี่เดี๋ยวรถโฟกลิฟต์นี่ขึ้น มายกอันนี้ไว้ขึ้นแบบเก่า ครับมาสู้ไว้ เพื่อสิได้ดึงสเตย์ นี่ครับพี่น้อง ไอ้วิธีการที่สิเฮ็ดกัน ในค่ำคืนนี้ ใน EP นี้ครับ EP ที่ได้ส่งรถที่ได้ให้เฮียใช้เดินทาง กลับบ้านแพง ส่งชบาแก้วไปบ้านแพงครับ นี่ครับ
รถแห่คันนี้แม่นรถแห่เพชรบ้านแพงบ่ได้
แม่น
บ่แม่นเพชรของจอก
บ่แม่นเพชรของจอกในบ้านแพง
ผมเห็นมาจอดเด้ออยู่ของจอก
ไอ้บ่แม่นเพชรนวลจันทร์นั่นดอก เพชรนวลจันทร์
จากเที่ยกับไปของจอกกันเดี๋ยว
ของจอกไปน้อยเดียว
ว่ามันเพชรของจอก
เพชรนวลจันทร์ <laughs> นี่ครับ อีกจักหน่อยก็สิได้แล้ว ก็สิได้เดินทาง ผมก็สิได้พักผ่อนมื้อนี้ ได้พักผ่อนตะเว็นอยู่ ยังใช้จักทุ่มแล้ว
5 ทุ่มครับ
มื้อนี้ได้นอนตะเว็นอยู่ดอก ก็สิได้นอนอยู่ประมาณ 6 ทุ่มตี 1 เดี๋ยวจักหน่อย
4 ทุ่มอาจารย์
4 ทุ่มจ้ะ จักหน่อยเฮ็ดอันนี้แล้ว แล้วส่งรถส่งหยังเรียบร้อยแล้วกะ ผมก็อีได้ไปนั่งตอบเพจจักหน่อย ขายตู้ลำโพงต่ออีกจักหน่อย เช็ครอบมื้อนี้ของรอบยอดของมื้อนี้ ตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ ท่านใดที่อยากได้ตู้ลำโพงบลูทูธไปฟังปีใหม่นี่ก็เตรียมตัวเก็บเงินซื้อเลยครับ มีหลายรุ่นอยู่ สต็อกไว้หลายอยู่ครับ มาสั่งได้เลย บัดทีนี้ก็ คลิปนี้ก็ที่ขอลาพี่น้องไว้แค่เพียงเท่านี้ ภายในคืนนี้ครับ คืนนี้ก็ คลิปนี้ก็ที่เป็นคลิปปิดท้าย ปิดท้ายครับ คลิปนี้เป็นคลิปปิดท้าย เดี๋ยวก็ส่งรถหยังเรียบร้อยแล้วก็อีกลับบ้านไปเคลียร์งาน แล้วก็สิได้อาบน้ำนอนพักผ่อนตะเว็นครับ มื้อนี้ มื้ออื่นก็สิได้เช็ครถเจ้าของครับ มื้ออื่นได้เช็ครถเจ้าของ เช็คก้านกล้วยครับ ก้านกล้วยไปงานมา ลุยงานมาคัก ยังบ่ได้เช็คนำหมู่เลย เดี๋ยวเช็คของเจ้าของ เพราะว่าว่างอีกมื้อหนึ่งมื้ออื่น มื้อฮือก็ได้เริ่มงานอีก
เพชรโนนจาน
สาวน้อยเพชรโนนจาน โอเคครับ
สาขา 2 ของอันน้องของจอก
แม่น สาขา 2 เพชรคลองจอก ครับ เอา ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม